วันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของอุดและมหาอุดนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูให้เรียบร้อยก่อน จะบอกความหมายเบื้องต้นของอุดและมหาอุดนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาเพิ่มเติมมันคือเรื่องของมหาอุดเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ แต่ก่อนที่คุณน่ะจะมาฟังต่อนะ ไปผูกดวงวางลัคนาให้เรียบร้อย เข้าไปที่เว็บไซต์ มายโหรา ผูกเสร็จปุ๊บ เข้าไปที่ดวงกำเนิด คุณก็จะเห็นรูปที่มันจะเป็นแบบกลมๆ แล้วก็จะมีตัวเลขมีองศาอะไรเต็มไปหมดเลย ลองฝึกดู ลองสังเกตดูก็แล้วกัน คำว่ามหาอุดเนี่ยจะได้มาองศาจะต้องเป๊ะ เพราะฉะนั้นหลักการในการดูคือคุณจะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าตารางทักษะก่อน ประกอบไปด้วยเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก พระอาทิตย์มีกำลังเท่ากับหก พระจันทร์มีกำลังเท่ากับสิบห้า พระอังคารมีกำลังเท่ากับแปด พระพุธมีกำลังเท่ากับสิบเจ็ด แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ สุดไปจนถึงพระศุกร์ ไอ้กำลังที่อยู่ภายนอกนั่นแหละ ก็คือองศาที่มันควรจะอยู่เป๊ะๆตามตำแหน่งนั้น สมมุติว่าคุณมีพระอาทิตย์เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนราศีเมษ พระอาทิตย์เนี่ยจะต้องมีองศาเนี่ยไปอยู่ที่หกองศาหรือกำลังที่หกเป๊ะๆ คุณถึงจะได้มหาอุดจริงๆ ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆ แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่หกเป๊ะอะ มันก็เป็นเพียงอุดเฉยๆ จินตนาการนะครับ ยอดเขาพีระมิด มหาอุดก็คือยอดเขาปลายแหลม อุดธรรมดาเนี่ยจะอยู่รองยอดเขาปลายแหลม มันจะอยู่นิดหน่อย มันจะเหลื่อมๆกันนิดเดียว นี่แหละความละเอียดซับซ้อนและการพยากรณ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบลึกซึ้ง นักโหราศาสตร์ทุกคนจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะไว้ใช้ในการพยากรณ์ลูกดวงแบบแม่นๆต่อไป คนที่ไม่ได้จะไปดูดวงใคร แล้วดูดวงให้กับตัวเราเอง เราก็จะได้รู้ตัวเราเองด้วยว่าเราอะอยู่ในประมาณไหนระดับไหน แล้ววาสนาเราอยู่ที่ระดับไหน ทั้งหมดนี้ก็คืออุดและมหาอุดครับ